ขอเจริญสุขเจริญพรญาติโยมเทวดาผู้เจริญทั้งหลายในเช้านี้ก็เป็นเช้าของวันที่ วันที่เก้านะโยมวันที่เก้าของเดือนตุลาคม พรุ่งนี้ก็เป็นวันพระแล้ว วันพระตรงกับ แปดค่ำนะพรุ่งนี้ก็เป็นวันพระ ฉะนั้นเช้านี้ก็ อาตมาภาพก็จะนำธรรมะมาสื่อความหมาย สื่อความหมายในเรื่องของพระไตรปิฎกโยมฉบับสำหรับประชาชน มันจะมีฉบับ สำหรับสำหรับประชาชนเนี่ย คนที่ที่ที่เรียนกันมาก บาง วัดก็เอาไว้ในตู้ ล็อกกุญแจ พระไตรปิฎกเนี่ยทั้งตู้ทั้งหนังสือพระไตรปิฎก เอาไว้ในตู้โชว์ ไว้ในตู้โชว์ โชว์ว่าเออวัดนี้มีพระไตรปิฎก วัดนี้มีพระไตรปิฎกแล้วมีตู้พระไตรปิฎกสงสัยพระจะมีความรู้สงสัยพระจะ ศึกษาแล้วก็หาความรู้ในพระไตรปิฎกจนหมดสี่สิบห้าเล่มอ่ะ แต่ที่จริงไม่ใช่หรอกหลวงตานอนเฝ้าตู้พระไตรปิฎก ไม่ได้ศึกษาไม่ได้อ่านไม่ได้เรียนไม่ศึกษาแค่ ซื้อมาตู้หนึ่งเท่าไหร่สามหมื่นสี่หมื่นเป็นแสนก็มี หรือประมาณเนี้ย อาตมาคิดว่าไม่ไม่ไม่ได้ตู้ราคาพันสองพันไม่มีหรอก ไม่มีแน่นอน ต้องเป็นหมื่นหลักหมื่นขึ้นเลย ทั้งตู้ทั้งหนังสือด้วยนะ ไม่ใช่เฉพาะตู้พระไตรปิฎกนะ นอนเฝ้าตู้พระไตรปิฎกครับไม่ไม่ได้ศึกษา ไม่ได้เรียนไม่ได้ค้นคว้าอะไรเลยวันละสิบหน้ายัง อ่านไม่ได้บางทีอาตมาไป ขอยืม เพราะวัดอาตมาเป็นวัดบ้านนอกใช่ไหมวัดบ้านนอก มันไม่มีคนที่จะเอาหนังสือพระไตรปิฎกมาให้มาถวายหรอก ผู้ที่สร้างพระไตรปิฎกในพุทธศาสนาเขาบอกได้บุญ แต่ก่อนที่มันจะได้บุญน่ะมันต้องพระมันต้องศึกพระต้องเรียน พอไม่ถวายแล้วไม่ใช่เอาไม่ไม่อ่านเอาไปตั้งโชว์อยู่ที่หน้าพระประธานตั้งโชว์อยู่ที่ตามวัด แต่ไม่อ่านพระไม่ศึกษาไม่อ่านมันก็ไม่เกิดประโยชน์โยมก็ไม่เกิดประโยชน์ ก็ไปตั้งโชว์เฉยๆเหมือนกับโชว์ในตลาดร้านค้าร้านขายนะ มันมีประโยชน์อะไร เห็นไหม อาตมาก็ไปยืมนะเขาก็ไม่ให้ยืมเขาก็ตาม เขาหวงทรัพย์หวงตู้พระไตรปิฎกหวงหนังสือในพระไตรปิฎก บางรูปนะจนกระทั่งมรณภาพ ยืมมาแล้วยืมมายืมมาอ่านยืมมาอ่านไม่ได้ หวงมากหลวงตาบางบางรูปอ่ะหวงมากหวงพระไตรปิฎก บอกจะไปยืมอ่านเวลาว่างๆทำงานเสร็จอยากจะไปนั่งอ่านตามร่มไม้ก็ไม่ได้ เขาบอกกลัวมันหาย แล้วจะซื้อมาทำไม หนังสือพระไตรปิฎกเราจะซื้อถวายทำไม พอเวลาพระไปอยู่เวลาเขาศึกษาคนที่เขาศึกษามีนะคนค้นคว้า มันไม่ใช่ว่าไปนอนเฝ้าตู้พระไตรปิฎกแล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไรโยมซื้อมาเกิดประโยชน์อะไร เนี่ยอาตมาต้อง ไปยืมก็ นำถามอยู่เรื่อยว่าเล่มโน้นเล่มนี่อยู่ไหนประมาณเนี่ย ก็เลยได้มาค้นคว้าหาทาง Google น่ะทาง ทางอินเทอร์เน็ตพวกเนี้ยอาตมาก็มาค้นคว้าหาค้นคว้าแล้วก็อ่านดูตาม เพราะไปยืมเขาไม่ได้ไงไม่มีปัญญาที่จะซื้อไม่มีปัจจัยที่จะไปซื้อพระไตรปิฎก ราคาเป็นหลายหมื่น หลายแสนบาทอาตมาไม่มีปัญญาที่จะไปซื้อหรอกเพราะว่าไม่มีเงินไม่มีคนที่จะมา support ไปบางวัดวัดเล็กๆวัด ไม่ใหญ่หรอกวัดเล็กๆก็มีคนเขา ซื้อถวาย แต่คนที่อยากเรียนคนที่อยากศึกษาไม่ไม่ ไม่ซื้อ นี่แหละ <coughs> คือโยมทำบุญมันก็ต้องดูก่อนว่าสถานที่ที่เราจะบริจาคที่เราจะทาน ว่ามันเหมาะสมไหม มันเกิดประโยชน์ไหม มีตู้พระไตรปิฎกแต่พูดเรื่องพระไตรปิฎกไม่ได้ มีหนังสือพระไตรปิฎกแต่พูด เรื่องพระไตรปิฎกไม่ได้เรื่องธรรมเรื่องอะไรไม่ได้แบบมีมีไว้เพื่อโชว์อืมอาตมาบอกงี้เคยประสบการณ์มานะ มีไว้เพื่อโชว์ โชว์เพื่ออะไรเพื่อประดับบารมี แล้วบารมีมันกินได้ที่ไหนบารมีของพระ โชว์ไว้เพื่อประดับบารมีเพื่อเสริมบารมีเพื่อเสริมอะไรพวกเนี้ย มันเสริมไม่ได้มันต้องศึกษามันต้องเรียนมันต้องศึกเสริมได้มันต้องศึกษาหาความรู้ คนที่ไม่ศึกษา ไม่ค้นคว้ามันไม่รู้หรอก เชื่อเถอะมันไม่รู้หรอกฉะนั้นพุทธเจ้าไม่บอกว่าเราต้องรู้ทัน รู้เท่าทันธรรมรู้เท่าทันปัญญารู้เท่าทันศีลรู้เท่าทันทุกอย่างสภาวะ สิ่งแวดล้อมสภาวะปัจจุบันตรงนี้เราต้องรู้เท่าทันหมดเลย ถ้าเราไม่รู้เท่าทันเนี่ยมัน มันไปไม่ได้มันจะอยู่ในความโง่เหมือนแหละ การที่เรารู้ทันคนพาลการที่เรารู้ทันคน คนอิจฉาคนโลภพวกนี้เราต้องรู้เท่าทันแต่ว่ามันไปยังไง ต้นมันเกิดมันก็ต้องมีปลายมันมันก็สุดที่ปลายมันดูปลายที่มันจะไปไหน ฉะนั้นพุทธเจ้าท่านไม่สอนให้เรามี อุเบกขาเราก็วางเฉยสิ่งใดที่มันเกิดเกิดเกิดเราก็ดูว่าเออมันจะไปยังไง ต้นมันมายังไงรากเหง้ามายังไง ก็ดูไปดิ อันนี้เปรียบเสมือนให้ฟังนะเปรียบเสมือนให้ฟัง อย่างมงคลธรรมที่แปดประการเนี่ยข้อที่หนึ่งเลย โยมสังเกตโดยว่ามงคลธรรมที่แปดประการข้อที่หนึ่งเลยการที่ไม่คบคนพาล อันที่สองการที่คบบัณฑิตใช่ไหมจะคู่กันมาคู่กันมา มันมีอานิสงส์อะไรบ้างที่อาตมาพูดพูดได้ฟังแล้ว แต่วันนี้เช้านี้ก็จะนำพระไตรปิฎกสำหรับประชาชนมาให้ฟังว่า ตามที่อาตมาค้นคว้าหาเนี่ย ตาม Google ตาม อะไรพวกนี้ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เนี่ยค้นค้นคว้าหาอ่านศึกษา เราไขว่คว้าหาสิ่งใดสิ่งนั้นก็จะเกิดมีแก่เรา พุทธเจ้าบอกว่าสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี สิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิดสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับพุทธเจ้าสอนอย่างนี้แสดงว่า เรารู้เท่าทันธรรมแล้วว่ามันต้องเป็นยังไงมันต้องมันต้องค้นคว้าหาสิ่งที่เราฝักฝักใฝ่หาหาในสิ่งดีก็ได้สิ่งดี หาในสิ่งที่มีความรู้ก็ได้ความรู้ใครไม่รู้ก็ตามแต่เรารู้ทันรู้เท่าทันธรรมของพุทธเจ้า เราก็สามารถที่จะ สบาย เราก็สามารถที่สบายรู้ได้เลยรู้เท่าเท่าทันใช่ไหม สำหรับท่านที่เริ่มอ่านเขาบอกว่าพระไตรปิฎกฉบับสำหรับประชาชนมีจำนวนเท่าไหร่ <coughs> มีจำนวนที่ที่มีจำนวน หนึ่งพัน สี่ร้อยสามสิบสอง หน้า หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง หน้าเนี่ยเราจะ อ่านวันละเท่าไหร่ถึงจะหมด รวมสี่สิบห้าเล่มนะ เพื่อให้เข้าถึงพระไตรปิฎกอย่างอย่างแบบชนิดรัดสั้น ก่อนจะอ่าน ทั้งฉบับไปเนี่ย เขาบอกว่าขอแนะนำให้อ่านดังนี้ แนะนำก่อนแนะนำในเรื่องของการอ่านก่อนว่าคติธรรมสมเด็จพระสังฆราช สกลมหานายก สังฆปริสังฆปรินายกเนี่ย คำปรารภความเป็นมาของพระไตรปิฎก แล้วก็การจัดพิมพ์พระไตรปิฎกฉบับสำหรับประชาชนในครั้งนี้ ต้องอ่านคำตัวนี้ก่อน คำชี้แจงประจำเล่มที่หนึ่งในการจัดพิมพ์ครั้งที่ครั้งแรกพศสองห้าศูนย์หนึ่งเนี่ยต้องเริ่มไปจากนี้เลยใช่ไหม อ่าพศสองห้าศูนย์หนึ่ง นานไหมศูนย์หนึ่งพศสองห้าศูนย์หนึ่งนานมากไม่รู้กี่ปี นานมาก ความปรารถนาของผู้เรียบเรียงและที่มาของชื่อหนังสือพระไตรปิฎกฉบับสำหรับประชาชน ภาพการสังคายนากำเนิดพระไตรปิฎกแล้วก็การสืบทอด แผนภูมิพระไตรปิฎก สารบานสรุปภาพรวมเนื้อหาความรู้เรื่องพระไตรปิฎก วงเล็บก็คือพอสังเขป อะไรเป็นแก่นในพุทธศาสนา วงเล็บก็คือ จากข้อความน่ารู้จากพระไตรปิฎก มหาขันธกะลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่พระพุทธองค์ตรัสรู้ ถึงพระสารีบุตรโมคคัลลานะออกบวชคือวงเล็บก็คือ จากความย่อแห่งพระไตรปิฎกว่าด้วย บันทึกทางวิชาการ บันทึกและคำแนะนำการศึกษาพระไตรปิฎก ประวัติสังเขปอาจารย์สุชีพ ปุญญานุภาพ ต้องเอ่ยชื่อคนที่เขียนคนที่แต่งด้วยโยมเพราะว่านำมาเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์นะ ไม่ใช่ว่าไม่เป็นประโยชน์ต่อสังคมมันเป็นประโยชน์ต่อเราแล้วก็ ต่อบุคคลที่ไม่เคยได้ศึกษาไม่เคยเรียนด้วย มันไม่ใช่เรื่องง่าย ค้นคว้าอย่างไรก็ได้อย่างนั้น พุทธเจ้าท่านสอนหมด ไปด้วยกันนะสี่สิบห้าเล่มเนี่ย พระไตรปิฎกสำหรับประชาชนคน ญาติโยมไม่ค่อยมีเวลาได้ ได้ดูหนังสือหรอกเพราะว่าต้องดิ้นรนต้องทำงานใช่ไหม ทำงานแต่ถ้ามีโอกาสก็ ติดตาม ช่องของอาตมาภาพไปเลยติดตามไปเลยโยมแล้วก็จะได้ฟังเราจะไปด้วยกันมา สิ่งที่เราจะรู้สิ่งที่เราจะได้ฟังน่ะว่ามันเกิดจากอะไร ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปทำความดีไว้ประดับไว้ในโลกามั้ง จะดีหรือไม่ดีก็ฟังไว้ก่อนว่าและให้เราได้ทำก่อนคิดก่อน คิดที่จะทำเนี่ยจะนำธรรมะเผยแผ่ทำ ในทางพุทธศาสนาจะไม่เอาดีแต่ตัวช่วยใส่คนอื่นเด็ดขาด เห็นมาเยอะเลย คนที่ออกมาพูดเอาดีใส่ตัวชั่วใส่คนอื่นเยอะมาก ตามช่อง แดงช่องเขียวช่องฟ้าช่อง อะไรก็ตามเนี่ยที่ออกมาเนี่ยเยอะเลยโยมอ่าพูดบอกตัวเองปฏิบัติได้อย่างง้นอย่างนี้ตัวเองรู้ เห็นหมดนะ เนี่ยประมาณนี้ออกมามันไม่ใช่ ฟังดูแล้วมันไม่ใช่ อาตมาบอกว่าไม่มีผู้พิเศษไม่มีผู้เลิศไม่มีผู้อรหันต์เราต้องไปด้วยกัน ต้องศึกษาพระธรรมไปด้วยกันธรรมของพระพุทธเจ้ามันจะไปอย่างนี้ มันเยอะมาก ฉะนั้นเราต้องไปด้วยกัน เรียนรู้ไปด้วยกันศึกษาไปด้วยกัน หนทางที่เราจะเดินในโลกนี้ไปด้วยกัน เพราะว่าทุกคนเดินทางไปสู่พระไตรลักษณ์ เดินทางไปสู่ความไม่เที่ยง ความไม่แน่นอนความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ตัวนี้ อุปทานการยึดมั่นถือมั่นไม่มี รับรองไม่มีแน่นอนไม่ ไม่มี อย่าให้มีในละอย่าให้มีในจิตใจของเรา เราจะไปกันสี่สิบห้าเล่ม วันไหนที่ว่างนะที่ว่างจากภารกิจอาตมาก็จะมาต่อต่อต่อให้โยมได้ฟังกันไปเรื่อยๆเลย สี่สิบห้าเล่มนะ วัดอาตมาไม่มีตู้พระไตรปิฎกไม่ได้มานั่งอ่านไม่ได้มานั่งเปิดอ่านทีละหน้าหรอก ให้โยมฟังหรอก เอาเท่าที่ศึกษามาแล้วก็เอาเท่าที่จำได้นะเอาเท่าที่จำได้ก็พูดให้ฟังว่า หัวข้อหลักๆแต่ที่แรกเราต้องรู้จากว่า เพื่ออะไรเพื่อศึกษาการค้นคว้าหาการศึกษาการอ่านการ ที่ศึกษาที่ได้จำมาเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อที่เรามีพระไตรปิฎกแบบมีเพื่ออะไร เพื่อรู้ สิ่งที่ไม่เคยรู้ก็จะได้รู้สิ่งที่ไม่เคยเข้าใจก็จะเข้าใจ มันจะได้ร้องคำว่าอ๋ออย่างนี้ อ๋อเป็นอย่างนี้เองนะใช่ไหมล่ะ เราจะไม่ปฏิบัติตามพระไตรปิฎกทุกข้อก็จริงแต่ว่าเราเรียนเพื่อรู้ เราศึกษาเพื่อรู้ เราอยู่ในโลกนี้เพื่อรู้รู้ว่าชีวิตเราจะไปยังไงอนาคตข้างหน้ามองไม่เห็น มองไม่เห็น นั่นแหละ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ อยู่ให้เห็นปัจจุบันอยู่ให้ทันจิต ควบคุมจิตให้ได้อยู่ให้ทันจิตอยู่ให้ทันปัจจุบัน คนที่คิดยังไงจิตเรารู้หมดอ่ะ จิตเราอย่างรู้หมดแต่เราไม่ใช่อรหันต์นะ เรารู้เฉพาะตัวไม่ใช่อรหันต์ไม่ใช่ผู้วิเศษไม่ใช่สามารถว่าเออ ไปบอกว่า รู้คนนั้นรู้คนนี้ไม่ได้แต่เรารู้เฉพาะตัวโอปนยิโกน้อมมาแต่ตัวพุทธเจ้าสอนอย่างเงี้ย ใครทำอะไรที่ไหนอะไรเราไม่ต้องแสดงออก พุทธเจ้าไม่ให้แสดงออกถ้าเป็นการแสดงออกเป็นการ อวดอุตริมนุษยธรรมที่ไม่มีในตนเขาจะมองอย่างเงี้ย มองอย่างเงี้ยมันก็เริ่มขาดจากความเป็นพระภิกษุ มันเข้าข่ายปาราชิกอ่ะ สิกขาบท เห็นไหม พุทธเจ้าถึงบอกว่าเห็นก็รู้เห็นก็สักว่าเห็นเนี่ยพุทธเจ้าท่านบอกเงี้ยรู้ก็สักว่ารู้ได้ยินก็สักว่าได้ยิน ได้ริมรสก็สักว่าได้ริมรสพุทธเจ้าสอนอย่างนี้แต่คนไม่เอาคำนี้มาพิจารณา พอเห็นโน่นเห็นนี่ เข้าฌานสมาบัติพอเห็นโน่นเห็นนี่ก็มาแสดงออกให้คนรู้ทั้งๆที่เขาไม่รู้เรื่อง สิ่งที่รู้เรื่องคือคนที่ปฏิบัติเท่านั้นไม่สามารถที่จะพูดให้คนอื่นฟังเพียงแต่เราจะแนะนำเขาว่าเอออยากเห็นไหม อยากเห็นนี่ไหมอ้าวทำอย่างนี้นะ นี่คือการแนะนำ พุทธพุทธเจ้าสอนให้สาวกเนี่ยให้ให้พระสงฆ์เราเนี่ยเป็นการแนะนำโยม แนะนำในทางที่เนี่ยนี่เราเห็นอย่างเงี้ยเนี่ย เราเจออย่างเงี้ย มีคนถามว่านรกอยู่ไหนพระอาจารย์นรกก็คือต้องปฏิบัติ อยากรู้ไหมว่านรกอยู่ไหน ก็สอนแนะนำเขาว่า จิตที่จะอย่างถึงนรกได้นี่ต้องอยู่ในระดับไหน ประมาณนี้สอนเขาแนะนำเขาเพราะว่าเขาไม่ฝึกเขาไม่รู้หรอกถ้าเราฝึกแล้วเราเห็นเรารู้ว่านรกอยู่ไหนแล้วเราไปพูดเขาไม่เชื่อหรอก เพราะมันไม่มีปาฏิหาริย์โยม เพราะเราไม่สามารถออกอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหมือนพระพุทธเจ้าได้แต่เรารู้เฉพาะตัว เราพูดไปเขาไม่เชื่อหรอก การที่จะเชื่อกันได้ต้องมีหลักฐานต้องมีพยานในการปฏิบัติลงมือกระทำ ลงมือกระทำเท่านั้นถึงจะรู้ว่าสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี คนที่ลงมือทำเท่านั้นถ้าลงมือไม่ทำถ้าทำหล่อๆแหละๆมันไม่เจอหรอก ยังไงก็ไม่เจอยังไงก็ไม่เห็น นิพพานมีพุทธเจ้าบอกพระสารีบุตรกับพระอานนท์บอกว่านินิพพานน่ะมีมรรคมี แต่ทำไมปราศจากคนที่จะไปถึง คำว่าปราศจากนี่ คือไร้เลย ไร้ไร้คนที่จะไปถึงนิพพานไร้คนจะไปถึงมรรค มันมีหมดอ่ะ แต่มันปราศจากไงปราศจากคือมันว่างเปล่ามันไม่มีคนไปถึงเลยมันจะไปยังไงปราศจากคำว่าปราศจาก ใช่ไหมล่ะ ตีความหมายทำไม่ออกถ้าฟังทางไปแล้วมันจะ เห็นอย่างนี้อ่ะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะ คลิปต่อไปก็มาเริ่มฟังกันต่อไป ในเรื่องพระไตรปิฎกฉบับประชาชนก็แล้วกัน นะ อย่าลืมกดติดตามนะคุณโยมกดติดตาม ธรรมะทุกธรรมะถ้าเราฟังมันก็จะเป็น สิ่งที่ดีแล้วก็เกิดปัญญา สามารถที่นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ อาตมาก็ขอฝาก เจริญพรนะทุกท่านทุกคนที่รับชมรับฟังแล้วก็ที่ก็ติดตามอาตมาภาพขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่ ร่วมฟังแล้วก็ร่วม คอมเมนต์อะไรดีๆมานะด้วยความสุภาพ อย่าลืมกดติดตามถ้ามีโฆษณา โยมก็ อย่าไปข้ามโฆษณานะอย่าไปกดข้ามโฆษณานะถ้ากดข้ามโฆษณาเนี่ย คนที่เขาปล่อยโฆษณามาในช่องของอาตมาเนี่ยหรือช่องไหนก็ตาม เขาจะเสียใจมาก เขาจะเสียใจมาก เพราะว่าโฆษณาเนี่ยเขาเป็นผู้สนับสนุนช่องเราหรือว่าเขาขอบคุณเราด้วยซ้ำไปเขาบอก มีคนติดตามช่องเราเยอะเขาก็อยากจะมาโฆษณาขายของอะไรบ้าง โยมก็ต้องเข้าใจในเรื่องการ ชมแล้วก็การฟังด้วยว่า ทำไมโฆษณามันมาคั่นเยอะจังฟังธรรมไม่รู้เรื่องประมาณนี้โยมอย่าไปคิดอย่างนั้นนะมันเป็นบาป โยมต้องปล่อยให้มันเดินไปตามคลองคองธรรม ไปตามสภาวะที่มันเกิดขึ้น โฆษณามันเล่นก็มันเล่นไปเล่นไปเรื่อยๆเขาโฆษณาเขาก็อาศัยช่องเราว่า ถ้าเขาไม่อาศัยเราเขาจะมาทำไม โยมคิดก่อนนี้ก่อน อย่างโยมไปเปิดไปไปทำคลิป ไปทำคลิปจะไลฟ์สดจะถ่ายอะไรก็ตามลงไปไปในช่องของโยมเนี่ยถ้ามีโฆษณาเข้าเนี่ย โยมไปกดข้ามเขาเนี่ยเขาเสียใจไหม เขาเสียใจมาก เขาก็หนีไปเวลาเขาโฆษณาไม่อยู่ โฆษณาไม่เข้ามาโยมก็ปวดหาทำไมไม่มีโฆษณาฉันลงไปเป็นเดือนสองเดือน เนี่ยปัญหามันเกิดเพราะอะไรโยมไหมโยมต้องเข้าไปเปิด ไปเปิด เนื้อหาแล้วก็ไปเปิดตรงที่ ใต้คลิปวิดีโอเราน่ะ ไปเปิดให้เปิดรับโฆษณาเข้ามาว่าจะให้เล่นตอนกลางตอนปลายตอน ท้ายก็โยมก็ไปเปิดมันจะมี มันจะมีตัวที่เปิดอาตมาไม่สามารถแนะนำให้ได้หรอกเพราะว่าอาตมาก็เป็นมือใหม่เหมือนกัน ก็กำลัง ศึกษาเหมือนกันก็แนะนำได้แค่นั้น ในเรื่องของ การที่เราจะทำคลิปทำอะไร คือสิ่งที่เราคิดถ้ามันดีมันให้ประโยชน์ ให้กับสังคมได้รับรู้ได้กับคุณโยมพ่อโยมแม่ทุกท่านทุกคนได้ฟัง เราก็ทำไปใช่ไหมถ้าเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เบียดเบียนบุคคลอื่น เราก็ไม่ต้องทำ อีกอย่างมันก็เป็นช่องของเราเราเสียเดือนเท่าไหร่ สมัครช่อง YouTube มันจะมีรายรายเดือนรายปีอ่ะ คนที่เปิดช่องได้คือคน ที่ต้องเสียสละตัวเนี้ย ต้องกล้าต้องกล้าสู้ต้องกล้าเสี่ยงมันไม่ใช่ว่าไปเปิดได้ทุกคนมันต้องมีเสียรายเสียภาษี ทุกอย่างในโลกนี้เราอยู่โลกนี้มันต้องมีภาษี เขาต้องเก็บภาษีอากรอ่ะ ค่าภาษีเท่าไหร่ค่าอะไรเท่าไหร่ข้อคอมมิชชั่นเท่าไหร่เขาจงบวกรวมกันไปเลยปีละเดือนละ โยมต้องเข้าใจในหลักของการ เปิดช่องด้วยแล้วก็ ต้องเป็นความจริงด้วยแล้วหลักฐาน วันเดือนปีเกิดของท่าน ประมาณเนี้ย ไม่งั้นความจริงเนี่ยมันจะไปสู่สาธารณะไม่ได้ ใครเปิดก็เปิดได้หมดแหละแต่ว่ามันจะ อยู่นานหรือไม่นานก็แล้วแต่ ช่องของท่านจะเติบโตขนาดไหนไม่รู้ละ จะจะทำให้ช่องเติบโตได้ขนาดไหน ก็มีคนฉลาดหมดแหละปัญญามีหมดทุกคนอ่ะ คนที่อยากเรียนรู้คนที่อยากขายของอะไรก็ศึกษาเอาเองก็แล้วกัน อาตมาให้คำแนะนำเพราะว่าช่องอาตมาเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนา หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ออกมาจากพระไตรปิฎกสุตตันตปิฎก ที่จะนำมาเผยแผ่ให้กับญาติโยมฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจเพื่อได้รู้ไว้คนที่ไม่ศึกษาคนที่ไม่รู้ก็ช่างเขา คนที่ไม่ฟังก็ช่างเขาเราอย่าไปสนใจเอาคนที่ฟัง จะมีมากมีน้อยไม่สนใจไม่การันตี ในเรื่องของการเผยแผ่ธรรมะ เพราะว่าการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงชนะใครชนะเรานี่แหละชนะตัวเอง การให้ธรรมทานก็เป็นการชนะ การให้ทานทั้งปวงเหมือนกันการให้ธรรมะก็ได้บุญได้กุศล ถ้ามันไม่ได้บุญจะทำทำไมเราเชื่อว่าบุญมีบาปมีกรรมมีเราถึง เราถึงทำใช่ไหมโยม ถ้าเราไม่รู้ว่ากรรมมีบาปมีเราไม่ทำหรอก ไม่มีใครไม่ทำหรอก มันต้องรู้ที่รู้ว่าผลมันเกิด ผลมันเกิดความสำเร็จมันเกิดเราถึงทำใช่ไหมนะเอาง่ายๆเลยธรรมะ มองในสภาพของสภาวะธรรม ทุกคนมีปัญญาหมดทุกคนมีความรู้หมดทุกคนมีศีลหมดทุกคนมีธรรมหมดไม่ใช่ว่าไม่มีนะมีหมดทุกคนเลย เกิดมานี่เป็นมนุษย์ที่อะไรเขาบอกพุทธเจ้าบอกมนุษย์ที่ประเสริฐ เป็นมนุษย์ที่ประเสริฐแล้วก็ฉลาดด้วย หนึ่งสมองสองมือสองตาสองขาเดินไปไหนฉลาดมาก สร้างตึกไม่รู้กี่พันชั้นไปดูสิ คอนโดมิเนียมทาวน์เฮาส์มีแต่มนุษย์สร้างทั้งนั้นเลยโยมเนี่ยเกิดเป็นมนุษย์มันประเสริฐไหม ประเสริฐมาก ฉะนั้นเราอยากจะเป็นมนุษย์อีกไหมเราจะเป็นมนุษย์อีกพุทธเจ้าก็บอกว่าต้องรักษาศีลให้ดี รักษาพรหมจรรย์ให้ดีรักษาศีลให้ดีปฏิบัติให้ดีซื่อสัตย์สุจริตให้ดี นะตั้งอยู่ในความดีตัวเนี้ย เราสามารถที่จะเกิดเป็นมนุษย์อีกในภพต่อไป ในคลิปต่อไปเรามาเริ่มกันเลยนะคำปรารภแล้วก็คติธรรม ปฏิธรรมแล้วก็จะพูดถึงเรื่องของประธาน แก่มูลนิธิพระไตรปิฎกเพื่อประชาชน ในการพิมพ์หนังสือพระไตรปิฎกฉบับสำหรับประชาชน เนื่องในวาระหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยปีชาตกาล นะ อาจารย์สุชีพ ปุญญาภาพนะเป็นผู้เรียบเรียงหรือว่าเป็นผู้ที่จัดพิมพ์ ที่จะได้นำมา พูดให้ฟังในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกคนอย่าลืมกดติดตามเจริญพร